มันไม่ใช่เต็มค่ะ มาช่วยเหล็กค่ะ มาเสือ
ช่วย ไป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 เข้าแถวเข้าแถว แถวเราเอาไปว่างใส่
แถวยาววางตรงไหน วางตรงไหนคุณบอก
ครับผมเอาแถวหน้ากระดาน
วางตรงไหน
เรียง10
วางตรงไหน
ยืนยาวเลยครับยืนยาว ฮะกองข้างในครับป้าสมร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กล้องจะได้ไม่ต้องเห็น
อย่าทำร่วงนะ
กล้องจะได้ไม่ต้องเห็นป้าสมร
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราจะขนบล็อกแล้วค่ะ แป๊บ
เอายืนเรียงแถวครับ
ใช่ไม่ต้องยายสมอนไม่ต้อง
ยายสมรอยู่ในสุดเลยกล้องจะได้ไม่ต้องเห็น
ค่อยไปยกบอกมันเกิด
ครับ ใช้ในงาน ใหญ่
พอจะทำงานปุ๊บเริ่มร้อนครับ
ไปแข็งแรงอยู่ข้างในตอนวางเนาะช่วยอยู่ข้างในเนาะ
ทางกระลงตัว ยึดกับป้านั่นแล้ว
อะไร ยกของอยู่ไหน ยกของอยู่
ม้าเอานะคะปิดเสียง
ก็ไฟแห้งไม่ได้
เอามาแย่นี้มาแทนผม พ่อไปแทนผม รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรถติดรถติดรถติด
โอ้ใบแห้งไม่ได้ได้ก้อนโลน
แป๊บนึงแป๊บนึงก็รถติดอยู่
ราคาแพง ครับ โอ้ทำไม โอ้
ยังไม่ยี่ครับยังไม่ยี่ยังไม่ยี่
แต่ปีข้างในเขาไม่ถึง
อย่าลืมนะคะรีอาค่ะ รีอา รีอาอะไรนะ
โปร
อะไร ริปโปรนะ
สีขลอกเด้อสีขลอก
ดีนะไม่โดนขาเนาะ
วันนี้ยังมีใครตกใจอีกนะ
เดี๋ยวเก็ตมันสิพุ
ดาวเป็นเดือน
ก้อนนี้ธรรมดาเลยเนี่ย ใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นๆรถขายโอง
เอาไปใกล้กันนี่
ไม่อยากใกล้ปานใดมัน
เอามาจากบ่หนา
มันสิโลนกัน ราคาแพงเท่าไหร่
มันจะบ่ต้องมันจะบ่ต้องย่องใจ
โอ้
โอ้ยโอ้ยตาโอ้ยหนังหัวไปทุกคนเมื่อกี้นี่ โอ้ย โอ้ย ใจก็ตกตะตุ่มแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ในสุดเลยครับ
ไปโลด
ครับผม
เอาไปในโลด จับเบาๆนะ
อันนี้อย่าไป
เดี๋ยวเกล็ดมันจะผุ
อุ้ย อาจารย์เอง อาจารย์เอง คลิปก็อยากได้งานก็อยากทำ อาจารย์เองขยับไปอีกหน่อยนะ ไป ไป อีแม่ผมไปไหนอีแม่มาถ่ายหน่อยอีแม่เอ้ย จะให้ซาบาทเลยแม่แล้ว
แม่
แม่ฮะ แม่อย่าบังกล้องเขาได้แม่เอ้ย เอาจ่ายก่อนล่วงหน้าหน่อยซาบาทเนี่ย
เอออ้าว ไปเบิ่งแล้วเนี่ยคลิปนะฮอตเก้า
ครับ
ไปทำงาน
เลย
ไป
เร็ว
เร็ว
โอ้ลง
เอา
ๆเอา
โอ้มันละโคนโลน
ไป
เอา
กันมันละโลนกัน
เร็ว เอา
แข็งแรง
เบาๆมันละโลนกัน
ใจลอยไปได้
แม่หมุนไปทางอื่นด้วยได้แม่อย่าถ่ายเลย
โลนกันมันเสีย
มุมเดียวได้แม่เด้อ
หมุนไปทางไหน
วัยรุ่นไปได้
หมุนไปทางไหนพ่อม
อยากได้หลายก็โค้งไปพุ่น
ผมต้องขึ้นไหม ต้องขึ้นไปช่วยข้างบนเนาะเหมือนไทยบ้านนอกเนาะ
ยืนบอก
แม่ถอยหลังไปแม่
อยากได้หลายคนพูดเอาคนโค้งมา
เอาคนท้ายเอาแต่เจ้านี่ล่ะ
แม่ไม่ต้องมาถ่ายผมถ่ายคนอื่นมั่ง
วันนี้เยอะกว่าเมื่อวาน
ท้ายไผกระท้ายดอก ท้ายเจ้าก็สิเป็นหยัง
หรือว่าเท่ากันสี่แถวมันเท่ากันเนาะ น้องจิ้มเนาะ สี่แถวเท่ากันเนาะ
ครบจังนาทีเนี่ย
ยัง
ยายสมอ
ลุงจิมระวังมันนี่เด้อ
ยัง
แม่เดินไปโน่นด้วย
เอา 20 นาทีไปเลย
ลุงจิมต้องตั้งอย่างนี้เขาจะได้หยิบง่าย
โอ้สบายไม่ต้องยาก
บอก ได้ไหน
เอ็น
พอแต่ว่าจะตัน
นี่ไงตั้งอย่างนี้น่ะ นี่ไง
ยังบ่ถึง5 นาทีซะ
นะของเจ้ามันสิถึงแล้วได้มันถึง
แม่อย่าส่งต่อดิเดี๋ยวมันก็เหมือนเดิม
ยูทูบเบอร์ร่วมมือร่วมใจ
ฮะ
ห้ามบังกล้องนะ
ถึงก็กดแป๊บไม่ละ8
เออ
นาทีก็ได้แล้วก็ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยว FC เขาจะให้เวลาเปิด
ยูทูปเบอร์ร่วมมือร่วมใจ
ใครใครนะบังอยู่ ใครใครหลังใคร เหมือนสาวสมน้อยแค่ดูด้านหลังเขา
แม่มาแม่ ครบแล้วล่ะแม่ อีแม่ มาหาผมนี่ครบแล้วล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดี๋ยวไอ้แม่
สวัสดีครับ
ถ่ายตรงนี้ด้วย
เอาอีกจะคลิปเนี่ยคนนั่งเนี่ยนะ
เอาอีกจะ
ไม่
เกลียด
คลิป
มันผมถ่ายไปก่อนแล้วแม่
มากเลย FC
ว่า
FC น่าเกลียดมากเลย
ยังไปอีกหรือยังมา
ยับไปอยู่พุ่นแล้ว
2 นาที
เฮ้ยผู้ใดเฮ็ดแตกแล้วเนี่ย
3 นาที 5นาทีเพิ่ง5นาทีนะแม่นะ
ผู้ใดเฮ็ดแตกละ
ก็ถ่ายอีกอ่ะ
ฮะ
เอาไปตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมันล้ม
5 นาทีอ่ะ
อ้าว นั่นหนึ่งพักพวงแล้วนะหนึ่งก้อนแล้วนะ
สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่ช่องสมรชาแนลสมร
อ้าว
แม่
ชาแนลนะคะ
มาอีก
เพิ่ง5นาทีนะแม่เลย
ก็ยาแล้วคนลูกเขาจะเกินออกไป
พักพวงแล้วนะหนึ่งก้อนโอ้นี่ด
ถ่ายอีกเหรอ
ี โอ้มีตำหนินิดหน่อย
ตาดีแท้
ดี
อันนี้บ่มีเวลาเบิ่งเพิ่นบอกว่าเห็นเบิดนี่มันก็ได้
ว้าย มือแข็งๆเด้อเฮ็ดมือแอนคือ โยนน้ำก็ได้เลย
ดินเลย ดินเขาอัดคักค่ะ
ทำไมอ่ะ มันไม่ครบอ่ะ
ไอ้บ่ครบแล้วคำลูก
มันเย็นมันบ่ฮ้อน
อ่ะเจ๊ฟัง
มันพันถึก
นั่นผิดอีกแล้ว
เห็นไหมอยู่ไม่ได้งานจะรีบกลับไปทำไม กลับไปไม่ได้งานนะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใช่เลย
ใกล้แล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ใกล้จะหมดแล้วล่ะเหลือประมาณ10 ก้อน
โอ้ย นี่เจ้าก็พูดไป
โอ้ย
เหลืออีก10 ก้อน
คนไหนทำแตกก้อนหนึ่งละ500นะ
แล้วเมื่อวานใครทำ
จิมมี่500แล้วพรุ่งนี้เมื่อวานนี้
ขายแล้วใช่ไหม
ให้600ไปแล้ว โอ้ย ฉันจะแปะโป้ไว้ด้วยปีหน้าจะจ่าย
เป็นบาปข่อยเนาะแอนเนาะ
เอา
ข้างผมเจ้ากับบุยก เอา
อะไรเฮ็ดบาปเลย
รอดตำแหน่งประจำ
ลุงจิ๊บ
ถ่ายมุมใหม่หน่อยแม่เอ้ย
เอาได้เลยก่อน
โอ้แม่สายไปสายมาอยู่นะแม่เนาะ โอ้ยว่าวซะอีแม่ข่อย
ยายรีบถ่ายให้8 นาทีละให้แล้วเมื่อ
ถ่ายพื้นมันป้าคำใสบ้าง
ไม่
พื้นเน้นพื้นมันป้าคำใสอ่ะ
กลัวบึก
เขาจะเอาไปทั่วหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ใหญ่ร่างแกถ่ายดีอยู่แล้วแต่ป้านี่คำใสนี่โอ้โหบินเลย บางวันผม
ป้าคำใสแก
ย่องตนาไม่น้อยย่องตนาไม่น้อย
บางวันน่ะผมอยากได้คลิปป้าคำใสนะ ผมหามุมดีๆไม่ได้สักอันเลยในคลิปเลยนะ อยากรู้ว่าวันนี้เขาทำอะไรนะวันผมไม่อยู่ โอ้โหขึ้นพุ่นทั้งขี่เมฆขี่ขาไปพุ่น
ฉันว่าขอบคุณนะป้าคำใสนะ ที่ไม่สามารถที่จะให้ใครดูคลิปได้
แล้วพี่บอกว่าคนนั้นจะได้พี่จะได้ คนดูสู้ชีวิตมาก
คนที่จะดูคลิปก็เลยอดเลยใช่ไหม
แม่แม่เนี่ยแม่แม่แม่ไปส่องตรงกำแพงให้เห็นลุง
ยาวๆไปเลย
เดินไปเลยเดินไปเลยแม่ไปทางรถนั่นแหละ เออส่องเลยแม่
จิ้ม
เลย
ถ่ายนะเนี่ย ของผมลืมถ่ายนะเนี่ย
ขาดตอนแล้ว ขาดตอนแล้วเนี่ย
อีกครึ่งนึง
ได้แล้วครับได้แล้ว
อีกครึ่งนึงอีกครึ่งนึง
เอ้ยหมาเห่า
พี่อนุวัฒน์
เอ้ย
ไม่ได้ปิดเสียง ไม่ได้ปิดมันเสียงบาท เสียงมันก่อน
เขากินด้วยกัน
เดี๋ยวมาซื้อสีเหลืองแล้ว เพราะหมามันหอน
มีปิดมาแล้วนะปิดแล้วเปิด
นี่อันนี้มันจะต้องตัดใหม่นะตัวนี้นะ
นั่นห่วงแต่นี่ต้องแตก
เออตัวนั้น
ก้อนหนึง
เออ
มันห่วงมัน
เอออันจะต๊อปแล้วก็
เอ๊ะอันนั้นไปไหนวันนี้
ตัวนี้ติดขัดอยู่กับแม่ดาครับ
เป็นยังไง คือ
stop จังได้
ไล่หนีสักวันน่ะ
stop ยังไงไม่ได้เปิดถ่ายเลย
โอ๊ตว่ะ
โอ้
ไม่ได้เปิดถ่าย
แอนสวยทุกวันเลย โอ้ยมีคนชมเราด้วยน่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ
มายกอีทเด้อมายกอีทเด้อเนี่ย
นะคะ ไม่เห็นแอนเลย โอ้ยแอนอยู่บนรถน่ะนะ
เอาก่อนแล้วก็การทำงานแบบนี้แหละไปหาคลิปไม่มีเลยมันไม่ได้ถ่าย
ดู อ้าวลุงจิม
อย่าลืมซื้อ
จอมอ จอมอคนรวย
เห็นบอกเจ้าอยู่เจ้ายังได้เวียกเจ้าเมื่อเจ้าไม่ได้เวียก
แจ้งข่าวแล้วพรุ่งนี้ใครจะไป
ทำอะไรกันคะ
ไอ้เกณฑ์ทหารลูกชายผมไปเด้อบ
ล็อกนะคะกดบล็อกค่ะกดบล็อกลงค่ะ
สนามใด
มุกดาหาร
PROM นะคะ สวัสดีค่ะ พี่บุญสมภพสวัสดีค่ะ พี่ชื่นนภาสวัสดีค่ะ พี่ฝ้าย พี่วรรณยอง พี่อะไรที่พี่สกลพี่ทียูนะคะ ไปไหนมาคะไม่เห็นแอนเลยหรือว่าช่องคอยหลับเนาะว่าสังวา คุณชัดชัยคุณโจโจแอนแอนมาคนตั้งแต่คนแรกเลยค่ะนู่นไปเคลียร์ของข้างในค่ะ เพื่อจะเอาบล็อกลงค่ะ
ก็ไปไลฟ์นะพรุ่งนี้เนี่ยยอดจะขึ้นเลยแหละ
เอื้องว่าเป็นยังคอยว่าดอกไม้ดอกไม้ยักษ์
เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ในหลังคาครับ
ถ้าขึ้นไปเนี่ยยอดจะขึ้น
ไป
เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ใต้หลังคา
แม่นะ ดูเบื้องหลังด้วย
โอ้ยไปส่องอีหยังเขาน่ะส่องเป้า
นี่เขาไปทายพี่
ถ่ายตรงไหนก็ได้หรอก
ยายละจะไปส่องเป้าเขาหมดแล้ว
เออ
เต้าอีหยังมันนั่งลงยืน
ให้เจตนาหรอกนะ
เห็นจังไดกับพอดีเนาะไม่ได้
มาเจอกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ถามจะก็ได้จริงไหม
เห็นไปช่องลุงลุงลุงบอกว่าวันนี้ช่องมันเห็น
บอก
มันยัง
ได้การเลยแม่หาหน้าที่อยู่
ได้ครับไปแล้ว
เอ๊ะ
ประมาณ100
ถนัดแหละแม่ แม่มันถนัดแม่นะ
ได้แล้ว
บอถือไว้ให้ลูกนะ ผมจะยกของนี่
นี่แหละไวเบิร์ด
เอา ของไผ่หลังนะ แอนบอก แอนบอกช่วยแอน
ตัวแอน เอาลุงจิมมันเปื้อนหรือเปล่า
เอามันอยู่นี่เฮ็ดจังไหนสัตว์มันตกลงเมื่อกี้นี่
เขาเก็บขึ้นให้ดีแล้วมันอยู่ในพื้นอ่ะเออ
โยนลงคือเก่า
เออ
จะให้เฮ็ดจังไหนแอนเอาไป เออ มันตกลงพื้นลุงบอกเอาขึ้นมาคิดอีก
ลึกไปพูด
ขมแมวเอ้ย
กับแมว
ดีแล้วไม่ได้เรียกขมแมวขมแมว
นึกว่าขมิบ
เขาเรียกยังไงคุณเครียดเนี่ย
ไม่เคยเครียดค่ะ
ขมิบขมิบ
ขมิบที่ข้อไปเลยขมิบโอ้ ไปบุกเป็นเลยขมิบ แอนหมดแล้วนะ แอนมันหมดแล้ว โอ้ยได้หนิงคือไว้
โอ้เกือบเนาะเมื่อกี้
เอาลุงจิมเร็วๆโอ้ไม่อย่าไปส่งต่อเลยมันเสียเวลา
ก้อนละ
ไก่เนี่ยไก่ของเรา
ก้อนละ50
ยืดนี้ลุงจิมสูง
แต่ผู้จัดการแฟมมันยังส่ง
แบบนี้
ยังส่งไม่ทันใช่ไหม
50 บาท
โอ้ แบบยืนคุมเองนะ
ต้องปรับบริษัทนะ
เอ๊ นี่แตกก้อนหนึ่ง มาบังเด้อ
ถ่ายรูปไว้
ยังไม่ได้ยกนะมันแตกเองเด้อลุงเด้อ เออเป็นพยานกันเด้อเอาโทรศัพท์มาถ่ายไหม
บอกไม่รู้ไม่เป็นยัง
มาถ่ายเด้อมาถ่ายเด้อแตกเองเด้อ
เป็นยัง
โอ้ยบ่
อยู่ดีสบาย
ทำไมมันอยู่
เออแอนเตอร์ซินไม่จ่ายนะครับ
เสียค่าน้ำมันรถไปเปลี่ยนได้ตั้งหลายก้อน
มีเอสแต่ก็จะมีใจเลยแหละเนี่ย
เอาแอนจับตัวแตก
ไม่ มันอยู่ฝั่งลุงจิม
โอ้ย
ลุงจิมโดนอีกแล้วครับ
แตก
500จิมมี่ชาย
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่
โอ้คือหัวแตกเนาะ
อ้าว
ยายหนิงบอกเขาหน่อยเด้อยายหนิงบอกเขาหน่อยเด้อ
แตกบ่เป็นหยัง อันนี้
แตกแล้วหลุดแล้ว
อันนี้มันแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทากาวได้ครับ
ทำได้
ทากาวได้
มันแตกมาตั้งแต่อยู่บนรถ
แยกแยก
พี่ต่อทำแต่อันนี้
ผู้สุดท้ายนะแตก
เอาแล้วตอนนี้ความสามัคคีเริ่มเป็นการ เพราะว่าอิฐบล็อกก้อนเดียว เริ่มแตกคอกันแล้วเพราะอิฐก้อนเดียว
เริ่มซัดทอดกันแล้วอุ้ย
ทอดกันแล้วตอนนี้
เอาผมครบชั่วโมงยังครับ
3 ชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้ยบ่พอ30 นาที
แตกแอน
มันแตกมาจากนู้นแล้วไม่เกี่ยวกับเรา
นี่
ปล่อยเถอะ
มีตำหนิไปละสอง
เอาเจ้าเคี้ยหรือเมื่อกี้
งั้นเอาเลย ยกคนเดียวเลย
สาม บ่มีปัญหาขนาดไม่มันหมด
เอาชั่วโมงนึงครับ
19 นาที
อีก9 นาทีชั่วโมงนึงเนาะ
19 นาที
โอเคไม่ถึงชั่วโมง
ยังไม่ถึงชั่วโมง
มันช็อตเวลานานหรือยัง19 นานหรือยัง
ประมาณเช้ากว่าก้อนนี่ล่ะ
บอกแล้วมันมาจากนู้น
เหลืออีก50อีก50
22
50อีก40
20 นาที
อีก40ก้อน ลุง
ใช้หมด
สั่งมาแค่นี้เองทำไมมันเยอะอยู่
ครับผม
ประมาณนั้นแหละตัดได้สองคลิป
เอ้
15 ก้อน
เสร็จแล้ว ไอคนที่ยกข้างบนเสร็จแล้ว
15 ก้อนแล้วก้อนข้างบนมันแล้วแล้ว
แรงเลยลงสิบบาทนี่โอ้ยใจกับขาด
เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วข้างบนเรานะ พี่วนสวัสดีน้องแอนคนสวยสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันคุณเรนุสวัสดีค่ะ PRATD สวัสดีค่ะพี่พุทธ Channel สวัสดีค่ะ
มาตอนจบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราไม่ต้องรีบลงหรอกเจ้าลงเร็วเจ้าก็คนดู
นี่ค่ะยูทูบเบอร์นะคะ ช่วยกันค่ะทุกคนทุกช่องเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีจ้ะ
เหลืออีกหกก้อน
ทีซีมั่งไม่ได้เหรอ ปีที่แล้วก็60,000ปีนี้ก็ยัง60,000
เหลืออีกสี่
ผมก็30,000มานานแล้วผมก็ยังไม่ไปไหน
เดินเลาะตาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เรนูนะคะให้หัวใจพลังบวกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
เราต้องไปกระแสใหม่อีก
ไม่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้าวลืมเอาเสื้อตัวเองฮะ
มั่นคง เราไปอย่างมั่นคง
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์รถลุงก่อนนะคะ เคลียร์รถลุงก่อนค่ะ เอ็นจะไปเคลียร์รถลุงก่อนเด้อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปแล้วไปเคลียร์รถลุงก่อน
พอดีเสร็จแล้วเวลาก็จะ8 นาที
โอ้ที่หลายนาทีแถบานเนี่ยเฮ็ดจังไดเสือลงไปเลยบ่
เรียบร้อย